เดี๋ยวจะไปกินน้ำก่อนคอแห้ง
โอ้ยคอแห้งอ๋อ
แล้วคงมีคอแห้ง
นี่ นี่น้ำอยู่นี่ครับ
สบายใจ King W, King W, King on the way. On the family to my little day. Hey จบเพลง เพลงอะไรต่อดีนะ เพลงจริงเพลงเพลงเต่าดีกว่า เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสีขา ที่ตีนเดินมามันทำกัวปุบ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 มันทำกัวปุบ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  ร้องอะไรมา มา
ยกเยก
โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยน้องลอย โยกเยกเอ้ยน้ำตัวเมฆกระต่ายลอคอ มาน้ำคอเกาะคอโยกเยกเอ้ย
อืม
จบเพลงแล้ว
จบเพลงแล้วแล้วน้องนอนยังอะครับ
นอนแล้ว
น้องนอนยัง
นอนแล้วหลับ
นอนแล้วเหรอหลับแล้วใช่ปะ
หลับแล้ว
อืมน้องภูก็นอนกับน้องสิครับ
ฮะ
นอนกอดน้องเลยเออนอนกับน้อง
คลอดมาแล้ว
อืม
มีตัวไหน มีตัวใหญ่นอนด้วย
อืม
ตัวใหญ่นอนด้วย ตัวใหญ่นอนด้วย
อืม
แม่ถ่ายคลิปเร็ว ว่าหลับ
อืม อืม
กดเลยกดเลยแม่
อืม กลดังขนาดนั้นน้องไม่ตื่นหรอครับ
เช้าแล้ว
เช้าแล้วเหรอ
ยัง เช้าแล้วเนี่ยเช้าแล้ว
อ๋อเช้าแล้ว
แต่ตรงนี้มืด
เช้าแล้วต้องทำกับทำอะไรกับน้องบ้างอะ
เออ
ดูแพมเพิร์สน้องสิตุงเปล่า น้องฉี่ใส่แพมเพิร์สเปล่า
ไม่อะ
ไม่ฉี่ใช่ไหมเออ
ไม่ฉี่อะ
อาบน้ำแปรงฟันให้น้องเลย อืม น้องมีฟันหรือยัง
หืม
น้องมีฟันหรือยัง
หืม
น้องมีฟันหรือยัง
มีแล้ว
มีแล้วเหรอ งั้นอาบน้ำแปรงฟันให้น้องด้วย
อาบน้ำตรงไหนดี
ตรงนี้ไง
ตรงนี้อ่ะ
นั่นแหละ อืม นั่ง นั่งแล้วก็ อาบน้ำให้น้องเออจับผมจับผม
สักหัวสักหัว สักตัวสักตัว ฟองเยอะแยะเลย
อืม
สักสักขาสักขา
<laughs> เขาเรียกฟอง
ฮะ
เขาไม่ได้สาบ สระตัวไม่ใช่ ฟอกตัวลูก เขาเรียกฟอกตัวเออ
ฟอกตัวฟอกตัวฟอก
เอาสบู่ฟอกตัว เออ
ฟอกตัวแล้วก็ว่าจมูกฟอกฟอกมือ
เออ
แล้วก็เอาจมูกฟอกขา
อืม
แล้วก็ทางนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็แล้วก็ แล้วก็ราดน้ำ
สระผมให้น้องยัง
สฟองนะครับ
สระผมแล้วใช่ไหม
แล้วก็ก็เทน้ำหัว แล้วก็
เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วก็ ทำไงต่อ เช็ดตัวให้น้อง แล้วก็ ทาแป้งให้น้อง ใส่เสื้อให้น้อง
ทาแป้ง ใส่เสื้อ ใส่เสื้อแล้วครับ
ใส่เสื้อแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค พาน้อง พาน้องเดินเล่น เดินเล่นตรงเนี้ย
จับมือนะ จับมือเดินเดินเดิน น้องไม่เดิน
<laughs> น้องเดินยังไม่ได้ น้องยังเด็กอยู่ ต้องอุ้มน้องแล้วล่ะ
อุ้มน้อง
เออ ต้องอุ้มน้องเดินแล้วแหละ น้องเดินยังไม่ได้ น้อง
น้องเดิน
น้องเพิ่งจะคลอดเองไม่ใช่เหรอ
คลอดเหรอ
น้องเพิ่งคลอดเองไม่ใช่เหรอ
เหรอ
ยังเดินไม่ได้ ต้อง ต้องอุ้ม เออ
อุ้มเหรอ
ใช่
แกเอาให้น้องปูก่อนเหรอ
อืม